อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาภาษาอาหรับนะคะของนักเรียนชั้นป หนึ่งนะคะ เราได้เรียนคำศัพท์กันไปนะคะ ตั้งแต่อลิฟถึงบอสนะคะ ซึ่งวันนี้นะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูในคาบเรียนออนไลน์นะคะ คุณครูก็ได้ถามคำศัพท์นักเรียนไปแล้วด้วยนะคะ มาชาอัลลอฮ์มากนะคะ ทุกคนเนี่ยจำคำศัพท์ได้นะคะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะอ่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนอักษรใหม่นะคะ ก็คืออักษรตอนะคะอ่าก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาอ่านดุอาก่อนเริ่มเรียนพร้อมกันนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมา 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 อามีน อักษรตอนะคะ มีวิธีการเขียนอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ อักษรตอเนี่ยคืออักษรที่อยู่ถัดจากดอทนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆดอทนะคะ แต่แตกต่างตรงที่มันเป็นเส้นตรงขึ้นไปนะคะ ไม่ได้เป็นเหมือนดอทนะคะอ่ะเรามาดูวิธีการเขียนอักษรตอกันเลยนะคะ
طائرة تبدأ بحرف الطاء. أرسم شكلا بيضاويا، أغلق الشكل البيضاوي بخط وأرسم له عصا فوقه. هيا نعيد كتابة الحرف. أرسم شكلا بيضاويا، أغلق الشكل البيضاوي بخط وأرسم له عصا فوقه. طائرة تبدأ بحرف الطاء. أرسم شكلا بيضاويا، أغلق الشكل البيضاوي بخط وأرسم له عصا فوقه. هيا نعيد كتابة الحرف. أرسم شكلا بيضاويا، أغلق الشكل البيضاوي بخط وأرسم له عصا فوقه.
เราก็ได้ดูวิธีการเขียนอักษรตอไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนแบบช้าๆกันนะคะ อ่าก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนกันนะคะ นักเรียนลองช่วยคุณครูหาอักษรตอที่อยู่ในสวนสัตว์นี้หน่อยค่ะ ว่ามีตรงไหนบ้างทั้งหมดกี่ตัว คุณครูให้เวลานักเรียนหานะคะ สิบห้า วินาทีค่ะ อ่าหมดเวลานะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอักษรตออยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็มีกี่ตัวในสวนสัตว์แห่งนี้นะคะ มาดูไปพร้อมๆครูเลยนะคะ ตอตัวที่หนึ่งอยู่ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีกี่ตัวคะทั้งหมดมีห้าตัวนะคะอ่าเมื่อกี้ใครได้ห้าถูกต้องนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ที่หาเจอครบทั้งห้าตัวนะคะอ่าต่อไปนะคะ เรามาฝึกเขียนตัวตอกันดีกว่านะคะ เมื่อกี้นะคะ เราได้ดูคลิปวิดีโอการเขียนไปแล้วว่าเริ่มจากตรงหัวตรงนี้นะคะมาแล้วก็ค่อยลากเส้นตรงๆลงมานะคะเส้นคุณครูอาจจะไม่ตรงขอมาอัพด้วยนะคะ ซึ่งตัวต่อนะคะเป็นอักษรที่ว่าตัวเดียวนะคะ เมื่อมันมาตัวเดียวๆมาคนเดียวนะคะ มาตัวเดียวนะคะ มันก็จะมาในลักษณะแบบนี้นะคะ และเมื่อมันจะไปติดกับตัวอื่นนะคะ ก็มาในลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะคะ และเมื่อมันติดกับตัวอื่นนะคะ ก็จะมาในลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะคะอ่าแต่มีอ่าแป๊บหนึ่งนะคะ และเมื่อมันจะไปติดกับตัวอื่นนะคะ มันก็มาในลักษณะนี้แบบนี้เหมือนกันนะคะ ในลักษณะแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีแขนตรงนี้เนี่ยที่ยื่นออกไปนะคะ จะติดกับตัวไหนก็จะมีแขนยื่นไปติดกับตัวนั้นนะคะอ่าอย่างเช่นติดกับตัวอลิฟแบบที่คุณครูทำนะคะ นี่มันก็จะยื่นไปแบบนี้นะคะอ่ะโอเคนะคะ เรามาดูกันอีกครั้งนะคะ วิธีการเขียนเริ่มจากหัวตรงนี้ แล้วค่อยลากเส้นตรงลงมา แบบนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ เรามาดูคำศัพท์ที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ มีทั้งหมดสี่คำด้วยกันนะคะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพเด็กนะคะ ซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยอยู่ในวัยประมาณที่แบบ ห้าหก เดือนแล้วนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณนี้นะคะ คือสาคือสามารถที่จะคลานได้แล้วนะคะอ่ะเด็กผู้ชายในภาพนี้นะคะ ภาษาอาหรับก็คือคำว่าติฟลุน ออกเสียงตามค่ะ ติฟลุน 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 แปลว่าเด็กผู้ชายนะคะติฟลุน เด็กผู้ชายนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่สองที่เราเห็นอยู่ก็คืออาหารโอ้มีหลากหลายเลยนะคะ อาหารนะคะอ่าต้มยำกุ้งนะคะ แกงเขียวหวานนะคะ ทอดมันนะคะโอ้น่ากินมากๆเลยนะคะ อาหารภาษาอาหรับนะคะ เริ่มด้วยอักษรตอเหมือนกันนะคะอ่าคือคำว่าตออามุน อ่านตามนะคะตออามุน ตออามุน มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ภาพต่อไปนะคะ คือภาพนกนะคะ นกภาษาอาหรับนะคะ คือคำว่าตออีรุน ตออีรุน ตออีรุน แปลว่านกนะคะ และภาพสุดท้ายนะคะ เป็นภาพคุณหมอนะคะ เป็นหมอผู้ชายนะคะ ภาษาอาหรับคือตอบีบุน ตอบีบุน ตอบีบุน แปลว่าคุณหมอนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เริ่มที่เด็กผู้ชายนะคะ อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะติฟลุนเด็กผู้ชาย ติฟลุนเด็กผู้ชาย ตออามุนอาหาร ตออามุนอาหาร ตออีรุนนก ตออีรุนนก ตอบีบุญหมอ ตอบีบุญหมอ วันนี้นะคะเราได้เรียนอักษรต่อไปนะคะ และคำศัพท์ทั้งหมดสี่คำด้วยกันนะคะอ่าวันนี้นะคะ การบ้านนะคะให้นักเรียนไปคัดอักษรต่อในหน้าที่ สามสิบ นะคะ แล้วก็ให้ฝึกอ่านคำศัพท์อักษรต่อสี่คำนะคะคำแรกติฟลุนเด็กผู้ชายคำที่สอง ตออามุนอาหารคำที่สามตออีรุนนก และคำที่สี่ต่อบีบุญหมอนะคะ แค่สี่คำนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะ ถ้ายังจำไม่ได้ฝึกอ่านตามคุณครูในวิดีโอหลายๆ ครั้งก่อนนะคะ แล้วเมื่อจำได้แล้วก็ไปอ่านให้อุมีอาบีฟังนะคะ พร้อมทั้งให้อุมีหรืออาบีเซ็นลายเซ็นข้างล่างในหน้าที่ สามสิบ ด้วยนะคะ เซ็นลายเซ็นพร้อมวันที่กำกับนะคะอ่าวันนี้นะคะเราเรียนแค่หนึ่งอักษรคืออักษรตอนะคะ คุณครูฝากคำศัพท์อักษรตอทั้งสี่คำให้นักเรียนกลับไปทบทวนด้วยนะคะสำหรับคาบนี้นะคะคุณครูก็ ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ